รู้หรือไม่ว่าผ้าปูที่นอนผืนแรกของโลกเกิดขึ้นที่เมืองไคโรเมื่อ หนึ่งพัน ปีก่อน ตอนนั้นยังเป็นผ้าหยาบๆ สัมผัสกระด้าง ไม่เนียนนุ่มอย่างทุกวันนี้ แต่ในปัจจุบันเรามีผ้าปูที่นอนที่ถักทอด้วยความละเอียด แปดร้อย เส้นด้าย ผลิตจากฝ้าย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ House หกสิบสี่ เพิ่มความเนียนลื่นขึ้นเท่าตัว ด้วยเส้นด้ายเล็กจิ๋ว ยิ่งซัก ยิ่งนุ่ม สัมผัสสบายผิว สั่งซื้อได้ที่เพจ House หกสิบสี่
จากรายการ Podcast eight Minute History สู่หนังสือประวัติศาสตร์เล่มแรกของผม วิทย์ สิทธิเวคิน The Race of Civilizations อารยะแข่งขัน พร้อมส่งแล้ววันนี้ทั่วประเทศ รายละเอียดเพิ่มเติมสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย หรือว่ากดลิงก์ได้ที่คอมเมนต์นะครับ
This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. Eight Minute History.
หนึ่งในหนังสือเล่มแรกๆนะครับที่พวกเราคนไทยมักจะเห็นกันตั้งแต่เด็กๆนะครับแต่ว่าจนแล้วจนรอดเราจะไม่หยิบมันมาอ่านนะครับเพราะว่าด้วยความที่หนังสือเล่มนี้เนี่ยหนามากแล้วก็มีความซับซ้อนสูงนั่นก็คือวรรณกรรมอิงประวัติศาสตร์ที่มีชื่อว่าสามก๊กนั่นเองนะครับแน่นอนครับว่าด้วยความซับซ้อนของตัววรรณกรรมเองที่ว่าอิงมาจากท้องเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงนะครับในทางประวัติศาสตร์จำนวนของตัวละครที่มีมากมายเป็นร้อยเลยสถานที่ทางภูมิศาสตร์ที่มีเยอะแยะมากมายแถมชื่อเนี่ยจำยากทั้งชื่อคนและชื่อสถานที่ก็เลยทำให้มีจำนวนคนน้อยนะครับที่เดินหน้าอ่านสามก๊กแต่ใครก็ตามนะครับที่สามารถข้ามผ่านความยากเหล่านี้ไปได้นะครับหลายคนก็จะเข้ามาหลงไหลในวรรณกรรมอิงประวัติศาสตร์นี้ที่หลายคนถือว่าเป็นคัมภีร์ในการอ่านอุปนิสัยใจคอของคนเอเชียต้องย้ำนะครับว่าไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะจีนนะครับแต่ว่าญี่ปุ่นเองเกาหลีเองก็ศึกษาและอ่านสืบทอดกันมาเป็นหลักหลายร้อยปีทีเดียว ก่อนหน้านี้นะครับรายการ The Secret Sauce ในซีรีส์ Global Economic Background เองได้มีการทยอยเผยแพร่นะครับซีรีส์สามก๊กในฐานะที่เป็นหนึ่งในเครื่องมือนะครับที่จะเข้าใจวิธีความคิดแบบจีนไปแล้วสามก๊กเวอร์ชัน The Secret Sauce Global Economy Background นี้อาจจะไม่ได้ลุ่มลึกไม่ได้ลึกซึ้งครับแต่ว่าจะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับสารบัญที่ทำให้คนที่อาจจะเคยปิดใจกับวรรณกรรมอิงประวัติศาสตร์นี้ได้ค่อยๆเห็นว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากขนาดนั้นด้วยการนำเอาวิธีทาง historiography หรือว่าวิธีการในการศึกษาวิวัฒนาการการจดบันทึกและการชำระประวัติศาสตร์เหตุการณ์จริงนะครับซึ่งเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปีคศหนึ่งร้อยแปดสิบสี่และสิ้นสุดลงในปีสองร้อยแปดสิบ เรียบเรียงด้วยการใช้วิธีการแบบศักราชสากลหรือว่า Common Era หรือว่า Anno Domini ผนวกกับการทำแผนที่ทางภูมิศาสตร์ด้วยการทาบแผนที่ปัจจุบันของจีนเพราะยังไงก็ตามแผนที่จีนในยุคสามก๊กกับยุคปัจจุบันก็คือพื้นที่เดียวกันนี้ ทั้งหมดนี้เรามุ่งเน้นไปที่เรื่องของความเข้าใจพื้นฐานครับเพื่อที่จะทำให้คนที่เป็น beginner หรือว่าผู้ที่เริ่มต้นศึกษานั้นได้เปิดทางไปสู่การศึกษาสามก๊กฉบับต่างๆซึ่งล้วนแล้วแต่มีคุณค่านะครับได้ง่ายมากขึ้นและพบนะครับว่าในซีรีส์ดังกล่าวเองพบว่ามีผู้ฟังจำนวนไม่น้อยเลยที่เริ่มต้นไปหาหนังสือสามก๊กไม่ว่าจะเป็นฉบับ original ฉบับที่เป็นปฐมภูมิทุติยภูมิและเวอร์ชันต่างๆรวมย้อนหลังไปนะครับ กันอย่างมากมายนอกจากนี้บางคนกลับไปเริ่มต้นดูซีรีส์สามก๊กไม่จะเป็นซีรีส์ที่เป็นเวอร์ชันปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ที่เป็นเวอร์ชันปี สองพันสิบ หรือแม้กระทั่งกลับไปดูการ์ตูนกันมากยิ่งขึ้นด้วย รายการประวัติศาสตร์ แปด นาทีของเราครับจึงขอใช้โอกาสนี้เลยในการทำซีรีส์ตอนเกร็ดประวัติศาสตร์สามก๊ก สิ่งนี้เองนะครับต้องย้ำบอกว่าคงจะไม่ซ้ำซ้อนไปกับสิ่งที่ไล่เลียงกันไปในรายการ The Secret Sauce Global Economic Background แล้วก็คงไม่ได้ไล่เลียงเรื่องราวนะครับแต่ว่าในเรื่องขององค์ประกอบทางประวัติศาสตร์เคียงกันละครับเพื่อที่จะทำให้สามารถที่ติดตามซีรีส์ดังกล่าวได้สนุกมากขึ้นแต่ทั้งนี้ครับก็เป็นตามแนวทางของประวัติศาสตร์ แปด นาทีนี้เองหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าซีรีส์นี้เองของเราน่าจะเหมาะกับผู้เริ่มต้น beginner ที่จะได้อ่านหนังสือสามก๊กเวอร์ชันต่อๆไปที่อาจจะมีความซับซ้อนมีความลุ่มลึกรวมถึงอาจจะไปติดตามคลิปต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสามก๊กนะครับได้สนุกมากขึ้นด้วย เรามาปูพื้นฐานข้อมูลกันก่อนนะครับว่า มีหลากหลายคำถามที่ยอดฮิตนะครับเวลาที่คนจะเริ่มต้นอ่านสามก๊กหรือเริ่มต้นสนใจนี้เนี่ยข้อแรกครับ ตกลงแล้วสามก๊กเนี่ย เป็นนิยายเป็นวรรณกรรมเพียวๆหรือเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นจริงกันแน่ถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นจริงแล้วเนี่ยเกิดขึ้นช่วงไหนของประวัติศาสตร์โลก ความท้าทายของการเรียบเรียงนะครับว่าตกลงแล้วเกิดช่วงไหนประวัติศาสตร์โลกเพราะว่าในวรรณกรรมเองก็คือวรรณกรรมสามก๊กนะครับระบุปีต่างๆที่เกิดเหตุเป็นปีรัชศกที่ภาษาฝรั่งเรียก regnal name นะครับตามแบบจีนกล่าวคือเรียกตามรัชศกของฮ่องเต้ที่ปกครองอยู่ตอนนั้นเช่นในสามก๊กก็จะเป็นรัชศกเจี้ยนอันหรือว่าเจี้ยนอันศก ซึ่งบางทีอ่านไปแล้วก็จะงงและตกลงว่าเจี้ยนอันเนี่ยอยู่ตรงไหนกันแน่ถ้าเกิดว่าเราไปเปรียบเทียบกับภูมิทัศน์ประวัติศาสตร์โลกในพื้นที่อื่นๆสามก๊กครับถ้าเกิดว่าเราจะยึดจากวรรณกรรมสามก๊กที่แปลโดยเจ้าพระยาพระคลังหนนะครับซึ่งก็เป็นแม่กองงานในการแปลนี้นะครับซึ่งแปลในปี สองพันสามร้อยสี่สิบห้า หรือว่าปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสอง ก็คือปีที่ ยี่สิบ ของรัตนโกสินทร์นี้นะครับซึ่งฉบับนี้เองก็ถูกตีพิมพ์ครั้งแรกในสยามตอนที่สยามมีแท่นพิมพ์ในปี สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด หรือว่า หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ สมัยรัตนโกสินทร์ตอนกลางไปแล้ว สามก๊กฉบับนั้นก็คือเจ้าพระยาพระคลังหนนั้นแปลมาจากวรรณกรรมอิงประวัติศาสตร์คำนี้สำคัญนะครับวรรณกรรมอิงประวัติศาสตร์ก็แปลว่ามีท้องเรื่องเป็นประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นจริงจากนั้นก็มีผู้ประพันธ์ล่ะครับเอามาเป็นท้องเรื่องและมีการดัดแปลงครับให้มีลักษณะเป็นวรรณกรรมมีพระเอกมีผู้ร้ายมีความสนุกเพิ่มเติมมิติต่างๆที่อาจจะไม่ได้ถูกบันทึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์เพราะฉะนั้นคำนี้ครับเป็นวรรณกรรมอิงประวัติศาสตร์แสดงว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจริงนะครับเพียงแต่ว่ามีการดัดแปลงเพิ่มเติมออกมาเป็นวรรณกรรมด้วยตัววรรณกรรมเองนะครับเขียนขึ้นโดยหลอกว้านจงครับในช่วงปลายราชวงศ์หยวนก็คือปลายราชวงศ์มองโกลต้นราชวงศ์หมิงก็คือช่วงประมาณศตวรรษที่สิบสี่ครับเพราะว่าปีที่หมิงเนี่ยปกครองแทนมองโกลก็คือปี หนึ่งพั พันสามร้อยหกสิบแปด แต่ว่าตัวเหตุการณ์จริงเมื่อสักครู่บอกวรรณกรรมเขียนตอนไหนใช่ไหมครับแต่ว่าตัวเหตุการณ์จริงเนี่ยเกิดก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นเวลาเป็นหลักประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปีเลยนะครับตัวเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงปลายราชวงศ์ฮั่นระหว่างปฐมบทของสามก๊กที่เกิดในปีคศหนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะครับสู่ยุคสามก๊กก็คือยุคที่จีนเนี่ยแบ่งแผ่นดินออกเป็นสามส่วนมีฮ่องเต้สามพระองค์ซึ่งตรงนั้นเนี่ยตรงกับปีคศสองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยแปดสิบกินเวลาหกสิบปีดังนั้นครับรวมทั้งสิ้นเลยนะครับช่วงปฐมบทสามสิบหกปีหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ถึงสองร้อยยี่สิบก็คือช่วงปลายราชวงศ์ฮั่นจากนั้นช่วงที่แตกเป็นสามก๊กแล้วอีกหกสิบปีรวมทั้งหมดเก้าสิบหกปี กล่าวคือ เรื่องของตัวการบันทึกเป็นวรรณกรรมแต่งออกมาเป็นวรรณกรรมเกิดขึ้นหลังเหตุการณ์จริงเกิดขึ้นมาแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปีคือสิบเอ็ดศตวรรษเลยคำถามคือแล้วคนที่ประพันธ์ขึ้นมาก็คือหลอกว้านจงเนี่ยไปเอาข้อมูลของเหตุการณ์จริงเนี่ยได้มาจากไหน ด้วยความที่จีนเองครับเป็นชาติที่ช่างจดช่างบันทึกทำให้พระเจ้าจิ้นวูตี้ครับก็คือบุคคลที่รวมแผ่นดินจีนสามก๊กนี้เนี่ยมารวมเป็นหนึ่งเดียวในปีคริสตศักราชสองร้อยแปดสิบบัญชาให้อาลักษ์ที่มีชื่อว่าเฉินโซ่ซึ่งเคยเป็นขุนนางนะครับหนึ่งในก๊กทั้งสามนี้ก็คือขุนนางของจ๊กก๊กก็คือก๊กของสายพันธุ์เล่าปี่ ไปรวบรวมเอาข้อมูลและบันทึกทางประวัติศาสตร์เอาไว้หลังที่ตัวพระองค์คือจิ้นวูตี้รวมแผ่นดินทั้งสามกลับกลายมาเป็นหนึ่ง ยุคนั้นก็คือย้อนกลับไปเนี่ยนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ปีโน่นเลยนะครับเพราะว่าสามก๊กเนี่ยจบลงในปีสองร้อยแปดสิบนะครับก็มีความหมายว่าเราย้อนกลับไป หนึ่งพันแปดร้อย ปีเลยนะครับจากวันนี้นะโดยที่ตอนนั้นได้มีการบันทึกเอาไว้ในรูปแบบก็คือการบันทึกเอาไว้เป็นม้วนหนังสือครับยุคนั้นยังไม่ได้มีหนังสือเป็นเล่มนะครับหนังสือก็ม้วนๆเอาไว้นะฮะการบันทึกบันทึกแยกเป็นก๊กครับรวมเอาทั้งสามก๊กเลยนะครับก็คือก๊กของสายพันธุ์โจโฉ เล่าปี่และซุนกวนรวมแล้วหกสิบห้าม้วนหนังสือด้วยกันโดยเป็นม้วนหนังสือของวุยก๊กหรือว่าเว่ยกัวโดยสายตระกูลโจโฉเนี่ยสามสิบม้วนด้วยกัน เป็นสายตระกูลของซุนกวนก็คือง่อก๊ก ยี่สิบม้วน เป็นสายตระกูลของเล่าปี่คือจกก๊กสิบห้าม้วนกล่าวคือหกสิบห้าม้วนก็แบ่งกันไปตามก๊กต่างๆการบันทึกก็จะเป็นบันทึกแบบแยกเป็นคนนะครับเช่นม้วนของโจโฉมีสองม้วน ม้วนของเล่าปี่หนึ่งม้วนม้วนตั๋งโต๊ะหนึ่งม้วนแบบนี้เป็นต้นนะครับเป็นการเขียนประวัติศาสตร์แบบในยุคดังกล่าวไม่ได้เอาเรื่องทั้งหมดเนี่ยมาเขียนเรียงต่อกันไป หลังจากที่เฉินโซ่ครับได้มีการรวบรวมประวัติศาสตร์รวบรวมเอาไว้หกสิบห้าม้วนครับ ถัดมาประมาณสองร้อยปีครับเผยสงจื่ออันนี้ในศตวรรษที่ห้าแล้วก็คือถ้ามองย้อนกลับไปคือสองร้อยปีหลังยุคเฉินโซ่หรือ หนึ่งพันหกร้อย ปีถอยไปจากปัจจุบันนี้ได้มีการนำมาชำระแล้วก็ใส่เชิงอรรถนะครับเข้ามาทำให้ฉบับของเผยสงจื่อเนี่ยมีความยาวเป็นสองเท่าตัวด้วยกันหลังจากนั้นครับข้ามมาอีกเก้าร้อยปีหลังจากช่วงเผยสงจื่อ ทีนี้ครับหลอกว้านจงได้นำเอาข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่เป็นมรดกตกทอดกันมาแน่นอนว่าระหว่างทางเผยสงจือมาถึงช่วงยุคราชวงศ์หยวนหมิงคงจะได้มีการชำระกันอีกแต่หลอกว้านจงได้มีการนำเอาสิ่งนี้รวบรวมเข้ามาครับแล้วก็เขียนออกมากลายเป็นวรรณกรรมอิงประวัติศาสตร์ที่บ้านเราก็แปลโดยนะครับคณะนักแปลที่นำโดยเจ้าพระยาพระคลังหนในยุคของรศยี่สิบนั่นเอง หลังจากนั้นครับจริงๆแล้วมองย้อนกลับไปอีกสักนิดหนึ่งหลังจากที่หลอกว้านจงเขียนวรรณกรรมไปแล้วจากนั้นครับในยุคราชวงศ์ถัดมาคือยุคต้าชิงครับก็คือตรงกับรัชศกคังซีก็คือยุคของคังซีคือจักรพรรดิชิงเซิ่งจูนะครับซึ่งในยุคนั้นถ้าถามว่าประเทศไทยตรงกับยุคไหนก็ตรงกับสมัยราชวงศ์ปราสาททองบ้านภูหลวง ก็มีนักเขียนนั่นก็คือเหมาจงกังคนนี้เป็นลูกของเหมาหลุนมาเขียนปรับบทวรรณกรรมของหลอกว้านจงต่อมาอีกและได้มีการเพิ่มเติมวลีต่างๆไปเช่นกรณีของวลีเปิดนะครับของวรรณกรรมสามก๊กที่อ่านว่านะครับ话说天下大时合久必分分久必合แผ่นดินนี้เมื่อรวมกันยาวนานจักแตกแยกเมื่อแตกแยกยาวนานก็จักรวมกันครับซึ่งประโยคนี้เป็นทางด้านของเหมาจงกังในยุคสมัยของคังซีเป็นผู้เขียนขึ้นซึ่งบทนำและบทจบของสามก๊กเป็นวลีเดียวกันก็คือบทวลีนี้นั่นเองนะครับ ก็เลยมีคำกล่าวนะครับว่า วรรณกรรมของผู้ประพันธ์ก็คือหลอกว้านจงนั้น จริงเจ็ดเท็จสามอันนี้คนกล่าวไว้ก็คือจางเสวยเฉิงนั่นเองนะครับนี่ก็คือภาพรวมของสิ่งที่เรียกว่า historiography คือลำดับเรื่องของวิวัฒนาการการจดบันทึกประวัติศาสตร์จากประวัติศาสตร์ที่ถูกจดบันทึกเอาไว้การมาเป็นวรรณกรรมอิงประวัติศาสตร์นี่แหละครับทีนี้สิ่งที่มีความท้าทายของผู้ที่อ่านสามก๊กคือเรื่องของการลำดับเวลานี่แหละครับ เพราะแน่นอนว่าการบันทึกประวัติศาสตร์หรือแม้การปรับมาเป็นวรรณกรรมจีนตั้งแต่ยุคโน้นเลยก็คือยุคของปลายราชวงศ์ฮั่นถามว่าปลายราชวงศ์ฮั่นอยู่ตรงไหนถ้าเทียบกันไปแล้วนะครับก็คืออยู่ในยุคของการที่โรมันนั้นเป็นจักรวรรดิไปแล้ว นะครับจากวันนั้นสู่ยุคต้นราชวงศ์หมิงการบันทึกประวัติศาสตร์ของจีนไม่ได้มีการใช้หลักบันทึกแบบปีสากลกล่าวคือไม่ได้ใช้ปีคริสตศักราชไม่ได้มีการใช้สิ่งที่เรียกว่า Anno Domini ไม่ได้มีการใช้ปีสากลหรือที่เรียกกันว่า Common Era ซึ่งจะทำให้เราได้รู้นะครับว่าตกลงแล้วยุคนี้คือปีไหน สังเกตนะครับว่าพวกเราจะมารู้ได้ว่า ยุคราชวงศ์ถังตรงกับปีคริสตศักราชประมาณหกร้อยราชวงศ์ซ่งประมาณปี หนึ่งพันหนึ่งร้อย แบบนี้เป็นต้นเราจะมารู้เมื่อเอาระบบการนับปีศักราชแบบปฏิทินสุริยคติฝรั่งเข้ามาใช้แล้วเท่านั้นนะครับ ทีนี้คำถามคือแล้วการลำดับเวลาในประวัติศาสตร์จีนที่ผ่านมาเนี่ยเขาใช้วิธีการอะไรถ้าเขาไม่ใช้คริสตศักราชเขาไม่ได้ใช้ศักราชสากลหรือว่า ซี อี นะครับ วิธีการลำดับเวลานะครับของประวัติศาสตร์จีนซึ่งก็เหมือนกันกับญี่ปุ่นล่ะครับเป็นการลำดับเวลาด้วยการใช้รัชศก ก็คือ regnal years ถามว่ามันคืออะไรอย่างเช่นที่บอกไปนะครับสมมุติว่า จักรพรรดิชิงเซิ่งจู มีรัชศกที่มีชื่อว่าคังซี แบบนี้เป็นต้นถ้าเกิดว่าเราไปดูญี่ปุ่นครับยุคสมัยสงครามโลกยุคโชวะปีที่เท่าไหร่ เช่นโชวะเนี่ยปีที่สิบเจ็ดปีที่สิบห้าดังนั้นเราก็อาจจะไม่รู้ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช่เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญด้านการเรียบเรียงประวัติศาสตร์ว่าตกลงจักรพรรดิองค์ไหนมาก่อนมาหลังราชวงศ์ไหนมาก่อนมาหลังสิ่งเหล่านี้เองนะครับก็เลยกลายเป็นความท้าทายที่เวลาที่เราอ่านวรรณกรรมสามก๊กหรือแม้กระทั่งดูซีรีส์แล้วพูดว่าเจี้ยนอันศกเราก็จะไม่รู้ว่าตกลงแล้วเนี่ยอยู่ในปีคริสตศักราชช่วงใดกันบ้างครับ เราลองมายกตัวอย่างกันก่อนที่เราจะไปเรียบเรียงนะครับเรื่องของการไล่เรียงลำดับเหตุการณ์ตามหลักคริสตศักราชในสามก๊กนะครับเราลองมาดูสมมติเราดูหนังจีนครับเช่น ศักราชเจินกวานก็จะตรงกับยุคต้นของราชวงศ์ถังโดยพระเจ้าถังไท่จง ปีจิ้งคังก็คือปีนะครับที่เป็นปฐมบทของวรรณกรรมเรื่องเซ่อเตี้ยวยิงสงจ้วนหรือว่ามังกรหยกก็จะเป็นศักราชจิ้งคัง แต่ว่าถ้าเกิดถามว่าตกลงจิ้งคังมันตรงกันตรงไหนเรียบเรียงแล้วถ้าเกิดไม่เทียบก็คงจะยากต่อความเข้าใจแต่พอเทียบแล้วจะง่ายขึ้นครับศักราชจิ้งคังอันเป็นปีแรกนะครับฉากเปิดเลยของมังกรหยกก็คือคริสตศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด มาถ้าเกิดเข้ายุคหมิงก็จะได้ยินศักราชหงอูก็คือจักรพรรดิหมิงไท่จู่จูหยวนจางนะครับซึ่งก็เริ่มต้นปีคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด ศักราชยงเล่อศักราชว่านลี่แบบนี้เป็นต้นแต่ว่าถ้าคนไม่รู้และเรียงลำดับจักรพรรดิกับเรียงลำดับเรื่องของตัวราชวงศ์ไม่ได้ก็จะเกิดความท้าทายเพราะไม่รู้อะไรก่อนอะไรหลังทีนี้อย่างที่บอกครับเรามาดูที่บริบทสามก๊กกันบ้าง สามก๊กเองก็ใช้เรียงลำดับแบบนั้นเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ยึดถือเอารัชศกในสมัยปลายราชวงศ์ฮั่นเนี่ยเป็นตัวหลักที่เราจะได้ยินเป็นประจำเลยนะครับเจี้ยนอันศกปีที่เท่านั้นเท่านี้แต่ก็ไม่รู้ครับว่าปีอะไรนะครับทีนี้เราก็เป็นการปักหมุดเอาไว้แล้วกันนะครับว่าในปีหนึ่งร้อยเก้าสิบหกครับคริสตศักราชหนึ่งร้อยเก้าสิบหกนี้เนี่ย ก็จะคือปีรัชศกเจี้ยนอันปีที่หนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าใครดูสามก๊กในซีรีส์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับในตอนเปิดเราก็จะได้ยินเสียงที่เป็นตำนานมากๆก็คือเสียงของนักพากย์รุ่นเดอะก็คืออาจารย์อำรุงเกาไสยนันท์ท่านก็พูดไว้เจี้ยนอันศกปีที่สิบสองตรงกับปีคริสตศักราชสองร้อยเจ็ด เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นครับเรื่องของการเรียงลำดับถ้าเกิดว่าเรามีการเทียบกันก็คือปีของจีนกับคริสตศักราชจะทำให้เราสามารถเรียบเรียงเรื่องราวได้ว่าอันไหนเกิดก่อนอันไหนเกิดหลังใครเกิดปีอะไรใครอายุแก่กว่าใครอายุประมาณเท่าไหร่ใครสามารถครองพื้นที่ได้เป็นเวลานานเท่าไหร่เป็นต้น ทีนี้ครับไม่ว่าเราจะติดตามสามก๊กด้วยการอ่านหนังสือดูซีรีส์เล่นเกมนะครับหรือว่าดูคลิปนะครับ หลากหลายเองซึ่งแน่นอนนะครับว่าทุกรูปแบบมีคุณค่าด้วยกันทั้งหมดนะครับจะเจอปัญหาแบบนี้แหละครับตกลงแล้วเรียงปีไม่ถูกดังนั้นถ้าเกิดว่ามีการกำกับปีจีนที่เกิดเหตุนั้นเป็น Common Era Anno Domini เราจะเข้าใจได้มากขึ้นนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ทราบครับบางทีอ่านแล้วเกิดความสับสนเราจะไม่รู้ว่าอะไรเป็นเหตุและอะไรเป็นผลเพราะเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์ใดเกิดก่อนเหตุการณ์ใดเกิดหลังคำถามที่น่าสนใจมากครับแล้วการใช้ระบบปีศักราชสากลหรือที่เรียกว่า Common Era หรือว่า Anno Domini เนี่ย ถูกนำเข้าไปสู่จีนเมื่อไหร่ ถามให้แม่นยำกว่านั้นครับเพราะจีนก็ยังคงเป็นจีนนะครับในยุคดังกล่าวจะมีการเรียงศักราชต่างๆเนี่ยตามรัชศกอยู่โดยที่อาจจะไม่ได้ใช้ระบบฝรั่งโดยทันทีดังนั้นคำถามก็คือว่าโลกสากลเนี่ยครับเข้าไปเรียงลำดับปีของจีนทำให้คนต่างชาติหรือแม้กระทั่งคนจีนที่อาจจะเรียบเรียงลำดับฮ่องเต้และราชวงศ์จีนไม่ได้เข้าใจประวัติศาสตร์จีนในแบบที่เป็นปีศักราชสากลในเมื่อไหร่เรามาลองดูนะครับประวัติศาสตร์ชาวตะวันตกในจีนกันบ้างและเราจะพอรู้ว่าตกลงแล้วเนี่ยปฏิทินสุริยคติและการนับปีแบบฝรั่งเนี่ยเข้าไปในแผ่นดินจีนเมื่อไหร่จริงๆแล้วเนี่ยมีอยู่ episode นะครับซึ่งเราเคยไล่เรียงเรื่องนี้ไปแล้วแต่ว่าจะนำมาอยู่ในบริบทนี้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ เวลาพูดถึงชาวตะวันตกครับที่มากัน อยู่ที่จีนนี้เนี่ยคนแรกๆเลยนะครับที่เราเชื่อว่าน่าจะเป็นคนแรกๆไม่ใช่คนแรกที่สุดนะครับแต่เป็นคนแรกๆนะครับที่เข้ามาชายคนนั้นก็คือนักเดินทางจากสาธารณรัฐเวนิสที่มีชื่อว่ามาร์โคโปโลชายคนนี้เดินทางเข้าสู่แผ่นดินจีนครับในปี หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับและอยู่จีน ยี่สิบสี่ ปีจากไปในปี หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า อันนี้ตรงกันนะครับกับจีนในยุคต้นราชวงศ์หยวนก็คือกุ๊บไลข่านฮูปี้เลี่ยแต่ว่าไม่ปรากฏหลักฐานชัดเจนนะครับว่ามาโคโปโลเนี่ยเอาปฏิทินสุริยคติและระบบการนับปีแบบฝรั่งเนี่ยตามปฏิทินเกรโกเรียนเนี่ยเข้าไปสู่จีนหรือยังคำถามคือ คำว่าปฏิทินสุริยคติของตะวันตกนี้เนี่ยที่หนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวันทุกๆสี่ปีมีวันอาทิตย์สุริทินหนึ่งครั้งเนี่ยมันใช้กันมาตั้งแต่เมื่อไหร่จริงๆแล้วเนี่ยค้นพบกันมาตั้งแต่อียิปต์แล้วนะครับต่อมาชาวโรมันก็รับมรดกมาและเรียกปฏิทินแบบนี้เนี่ยนะครับที่มีสามร้อยหกสิบห้าวันก่อนว่าปฏิทินจูเลียส หรือว่าจูเลียสหรือว่า Julian Calendar นะครับชื่อมาจากจักรพรรดิจูเลียสซีซ่าสี่สิบหกปีก่อนคริสตกาลนะครับในยุคนั้นชื่อว่าหนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวันเอาตรงนี้ก่อนเขาเรียกว่า Julian Calendar ต่อมาครับโลกตะวันตกปรับเปลี่ยนจากปฏิทินเดิมจูเลียนหรือว่าจูเลียสนะครับที่ใช้มาเป็นเวลา หนึ่งพันหกร้อย ปีมาใช้ปีปฏิทินที่เราคุ้นเคยมากปฏิทินเกรโกเรียนคำถามคือมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ สำหรับปฏิทินเกรโกเรียนนั้นถูกนำมาใช้นะครับในยุคของพระสันตะปาปาเกรโกริโอที่แปดนะครับตรงกับปี หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง เป็นปฏิทินที่มีการแก้ไขปัญหาเรานะครับตั้งแต่สมัยอียิปต์เราทราบแล้วล่ะครับว่าในยุคนั้นเนี่ยหนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวันกับหกชั่วโมง แต่ว่าไม่สามารถหาวิธีการในการที่จะทดเจ้าหกชั่วโมงนี้ไว้ในปฏิทินได้ในยุคเกรโกเรียนครับเลยมีแนวความคิดในการที่ว่าในเมื่อหนึ่งปีสามร้อยหกสิบห้าวันกับหกชั่วโมงถ้าเกิดว่ารวมกันสี่ปีเอ้าก็ครบยี่สิบสี่ชั่วโมง ก็มีความหมายจะต้องทดวันเข้าไปหนึ่งวันเพื่อความแม่นยำดังนั้นก็เลยมีการถือกำเนิดนะครับสิ่งที่เรียกกันว่าปีอาทิกสุรทินก็คือทุกๆสี่ปีจะมีหนึ่งปีที่มีสาม ร้อยหกสิบหก วัน เป็นการทด หก ชั่วโมงอันเป็นส่วนเกินมาจาก หนึ่ง ปีของ สี่ ปีที่ว่าถึงนั้นเข้ามารวมกันไว้ และปฏิทินที่มีปีอธิกสุรทินหรือว่า Leap Year นะครับภาษาอิตาเลียนว่า Anno Bisestile สิ่งเหล่านี้เรียกว่าปฏิทินเกรโกเรียน ถ้าเกิดว่าเราเทียบกันครับปฏิทินแบบจูเลียนกับเกรโกเรียนจะพบมีความแตกต่างกันเป็นหลักวันแต่สำหรับนักดาราศาสตร์ผู้ทำปฏิทินสุริยคติในยุคหลังเรเนซองส์มาสิ่งนี้ถือเป็นเรื่องสำคัญนะครับจึงจำเป็นต้องมีการนำปฏิทินทั้งหมดมาเปลี่ยนแล้วก็กลายเป็นปฏิทินที่เรียกกันว่าปฏิทินเกรโกเรียนนี่แหละครับ และถ้าเกิดว่าใครนะครับจำกันได้นะครับว่าประวัติศาสตร์ แปด นาทีนะครับในตอนที่ สองร้อยหกสิบห้า สองร้อยหกสิบหก เราจะพบว่าช่วงนั้นแหละครับวิทยาการฝรั่งรวมถึงปฏิทินและดาราศาสตร์เข้ามาสู่ราชสำนักจีนในรัชสมัยของจักรพรรดิราชวงศ์หมิงก็คือหมิงว่านลี่ซึ่งพระองค์ก็ครองราชย์มาเป็นเวลายาวนาน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ นะครับโดยกลุ่มนักบวชเยซูอิตหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นโยฮันเนสเทรกนิโคโลลองโกบาโรนะครับในปี หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า ซึ่งในปีนั้นเองครับได้มีการทำปฏิทินสุริยคติให้กับราชสำนักจีน และได้มีการใช้ควบคู่กันไปกับปฏิทินจันทรคติของจีนในเวลานั้นดังนั้นจึงน่าอนุมานได้นะครับว่าชาวตะวันตกโดยกลุ่มเยซูอิตซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มนักบวชคริสต์นะครับจากยุโรปที่ยังคงมีอิทธิพลต่อราชสำนักจีนเนี่ยตั้งแต่ช่วงปลายราชวงศ์หมิงถึงช่วงของต้นราชวงศ์ชิงโดยต่อเนื่องและระหว่างทางที่อยู่ในจีนถูกพิสูจน์บ่อยครั้งโดยมีการให้มีการแข่งขันนะครับการคำนวณดาราศาสตร์ของนักดาราศาสตร์ฝรั่งกับนักดาราศาสตร์ของจีนพบว่านักดาราศาสตร์ฝรั่งชนะนักดาราศาสตร์จีนเกือบทุกทุกครั้งในที่สุดเลยนะครับสิ่งเหล่านี้ก็เลยถูกนำเข้ามาในราชสำนักจีนด้วยนอกจากนี้ถ้าใครจำ episode นั้นก็ได้ สองหกห้า สองหกหก นะครับจะพบว่าบาทหลวงเยอรมันที่มีชื่อว่ายอเนส อดัมชานฟอนเบลก็เคยเป็นพระอาจารย์ของจักรพรรดิคังซีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นครับจะเห็นได้ว่าระบบปฏิทินของฝรั่งรวมถึงการนับปีแบบฝรั่งถูกนำเข้ามาในจีนตั้งแต่รัชสมัยหมิงว่านลี่ไปแล้วดังนั้นโลกก็เลยสามารถที่จะเรียบเรียงประวัติศาสตร์ของจีนในลักษณะที่เป็นศักราชสากลเปรียบเทียบได้กับ ซี อี Common Era แล้วก็แบบ Anno Domini หรือว่าคริสตศักราชได้แน่นอนนะครับว่าจีนเองครับอาจจะไม่ได้ใช้ในยุคนั้นแต่อย่างน้อยก็ทำให้โลกตะวันตกสามารถที่จะเรียงลำดับเหตุการณ์ได้ในระบบสากลต่อมาและสามารถทำให้รู้ได้นะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและถูกบันทึกขึ้นในอดีตนั้นตกลงแล้วตรงกับปีคริสตศักราชอะไรบ้างครับทีนี้เรามาดูกันบ้างครับว่าเรื่องของสามก๊กที่ว่าเกิดขึ้นในปี หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ถึง สองร้อยแปดสิบ นี้เนี่ยในไส้ในกันเองเหตุการณ์สำคัญเช่นยุทธศาสตร์หลงจงนะครับที่ทางด้านของขงเบ้งแนะนำให้กับเล่าปีบอกว่าหากจะเดินหน้าในการผนวกแผ่นดินจีนเป็นหนึ่งภายใต้อุ้งมือของเล่าปีเนี่ย ตกอยู่ปีไหนสงครามทัพเรือซึ่งถือได้ว่าเป็นสงครามที่เป็นแกนกลางเรื่องนี้ตกลงอยู่ที่ปีไหนนอกเหนือไปจากนี้อีกส่วนหนึ่งสำคัญมากครับการทำความเข้าใจพื้นที่ภูมิศาสตร์ในยุคดังกล่าวที่จะทำให้เรานี้เนี่ยเข้าใจสามก๊กได้แบบเป็นรูปภาพมากกว่าการท่องจำชื่อสถานที่เดี๋ยวตอนหน้ามาติดตามกันครับ
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.